จะขึ้นไปหาเขาอยู่เจ้าก็อาวาสวัดแต่เราคือว่าโอ้ไปกวนเขาละมั้งเรานั่งเล่นจะนอน ทีนี้เขาเดินลงมา จะอาวาสวัด หลวงปู่จารย์ มาคุยเขาอยากให้เราไปพักนู้นอะไรอำเภอดงหลวง แต่เราไม่ไปดงหลวงเขาบอกมีอ่างน้ำมีทหารพันอยู่นั่น
มาขโมย
เรามาโอ้ไปทำไม เราไม่ใช่จุดมุ่งหมายที่จะไป ครูบาเจ้าท่านก็บอกไปไอ้พระธาตุพนม เขาไม่ปิดนะเขาให้เข้าทั้งคืนเข้าไปสวดมนต์ได้พักวันนั่งภาวนาได้
ในพระธาตุเหรอครับ
ในพระธาตุเขาบอกเขาไม่ปิดนะท่านบอกนี่นะ
โอ้ดี
บอกได้ทั้งคืนแล้วไปสวดเพื่ออะไรล่ะพระธาตุอยู่วัดเราก็มีท่อมไป
ครับ
สวดบูชาทุกวันนี่ไปกราบพระธาตุเอาพระธาตุที่ไหนก็วัดเราก็มีทั้งหมด มีทุกๆองค์นั่นแหละแต่เราไม่อยากพูดเขาบอกจะไปว่าเราก็ไม่ห้ามของเขา เนาะที่เจดีย์เราทำมีทั้งหมดพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายมีหมดนั่นแหละ แล้วก็กราบไหว้อยู่แล้วจะไปกราบอะไรอีกตั้งนานนะ เราก็เลยอ๋ออยากผมเราไม่ว่าเราใครจะไปกราบก็ไปกันว่า เพราะเราไม่ว่ามันสิทธิ์ของคนแต่ละคนนั่นแหละ หรือไม่เขาเรียกไม่เชื่อมั่นตัวเองนั่นแหละพูดง่ายๆนะ ไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็เลยไปกราบที่ไหนก็กราบมันนี่ล่ำไปนั่นแหละ เหมือนไปอินเดียเนี่ย ขอพร นะแล้วปล่อยปลามันนะเห็นในอินเดียมันบอกนะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยด้วยนะมันร้องไปให้ฟังเลยนะ
<laughs>
โอ้นี่ตายคนไทยมาฝึกเขาเองนี่หว่านั่นแหละ นี่คนไทยไปฝึกให้เขา ปล่อยปลานายจ๋านายจ๋าร้านนี้ราชาอยู่นั่นนะ ปล่อยปลาได้บุญนะมันว่านั่น เพราะคนไทยไปฝึกมันสอนมันไว้ล่ะ
เขามีให้ปล่อยปลาด้วย
มีทำไมจะไม่มีนะ
ให้ขี่เรือมา
ตอนที่ผมไปนี่จะไม่มีพวกนี้เลยนะฮะ
นั่งเรือมาโอ้ร้านนี้ราชา อาจารย์ปล่อยปลาปล่อยปลามันสั่นนะ โอ้
แขกนี่มันหลายจริง
ไม่มียังไงนะ มันบอกเลยนะอาจารย์อาจารย์ปล่อยปลาปล่อยปลามันก็ว่าตัวเลย20 บาทเนาะ
ไม่
มันว่า20 บาทฮะ
มากกว่าครับ มากกว่า
มากกว่าเนาะ
ครับผม
โอ้
มากกว่า
เกือบ200
200 รูปีมันละมั้ง
ถ้า200 รูปีก็ประมาณ100ครับ1 รูปีประมาณ50 ตังค์
นะ
ครับ
เป็น พุทธพาณิชย์อย่างที่ว่านี่นะ เขาทำพุทธรูปเห็นไหมวางขายหน้าร้านเต็มเห็นรถทางรถผ่านมาพุทธรูปหล่อรูปพระพุทธเจ้า ไม่ขายไม่ซื้อขายกันเป็นพุทธพาณิชย์เห็นไหมล่ะ นี่เป็นธุรกิจเขานะ เพราะทุกวันนี่นะ นั่นแหละมันเป็นเปลี่ยนไปตามกาลตามเวลา นะเขาเป็นธุรกิจเป็นพุทธพาณิชย์เขา เราก็ไม่รู้ใจเนาะ นั่นแหละ หาช่องทางทำมาหากิน เราก็ว่ากันหรอกเนาะ แต่ทำมาแล้วมันไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมก็ทำไปเถอะถ้าผิดศีลก็อย่าไปทำมันนะ ติดศีลติดธรรม สร้างกุฏิให้แม่ชีอยู่ข้างบนที่พวกปฏิบัติธรรม ชีพราหมณ์ ที่แรกจะสร้างข้างบน คิดไปคิดมาไง หลวงปู่ นี่หลวงปู่หาเนี่ยคิดได้ไงเอามาไว้ข้างล่างมันเด่น สร้างข้างล่างเด่น พระที่ไปอยู่ด้วยกันโอ้ให้อยู่บนพระอยู่ได้ยังไง พอดี หลวงปู่หาก็เลยคิดได้ยังไง ให้รื้อลงมา ทำข้างล่างนะ เห็นแมคโครเขาไปทำสถานที่อยู่ ยังสร้างอยู่ ท่านก็ติดในการสร้าง ท่านติดในการสร้างสร้างนู่นจะเห็นเวลาสร้างเยอะเลยเนาะ
ครับ
โอ้โหเสียดายเงินหลวงพ่อเสียดายเงิน เอาไปสร้างประโยชน์อย่างอื่นโอ้ได้มากมายมหาศาล นั่นแหละเรียกว่าการครูบาอาจารย์แต่รูปแต่องค์นั่นแหละ ท่านติดในการสร้างก็เลยสร้างไปตลอดไป คิดว่ามันดีนั่นแหละเนาะ
ครับ
นั่นแหละก็ไม่เป็นไรเลยแต่คิดต่างคนต่างมองต่างมุมเอา อันไหนเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เท่านั้นแหละแต่ประโยชน์ได้มากน้อยมันก็อยู่ที่การ ความคิดแต่ละคนนั่นแหละเราไม่ว่ากันเราเองเนาะ มันเยอะพระก็ดูแลไม่ไหวนั่นแหละ แล้วก็ไม่ว่ากันเป็นวิบากกรรมของแต่ละรูปแต่ละองค์แต่ละครูบาอาจารย์ หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อจะโอ้จะเป็นเหมือนเขาหรือเปล่าเนาะช่างมันเถอะบอกนะเนาะ
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะหลวงพ่อนะ
เราจะเกิดไปมานะเนาะเราไม่ใส่ใจมันเนาะ
ครับ
อย่างนั้นมันก็ตายทิ้งก็แล้วไปแหละเนาะอย่าไปกังวลกับมันเนาะ
อย่าไปกังวล
ใช่นั่นวิบากกรรมนี่เห็นครูบาอาจารย์เป็นแล้วโอ้เราพอใจเมื่อกี้ดูโอ้เป็นวิบากกรรมของท่าน ลูกศิษย์ลูกหาถึงไม่ดูแล ท่านก็ยอมรับนะ หลวงปู่ตาครูบาอาจารย์ท่านก็ยอมรับท่านก็รู้เป็นวิบาก นะตอนเช้าก็จะให้เขาจะให้หลวงปู่เทศบอก ยังไม่ต้องเทศเนาะครับนิมนต์หลวงปู่ให้พรเลยบอกนะ ตอนที่จะถวายอันนั้นนะ ถวายพระป่านะถวายพระป่าเสร็จให้หลวงปู่ แสดงธรรมเป็นโอวาทตั้งนี้นะ
ครับ
ท่านก็บอกยังไม่มีเอาไงล่ะ เทศให้พรเลยเนาะคนนั้น <laughs> อันนี้มนต์หลวงปู่เนาะ ให้พรเลยท่านเนาะ นั่นขนาดจิตใจข้างในท่านใสสะอาดนะ มันพิการแต่ร่างกายตอนเมื่อวานหลวงพ่ออยู่โอ้มัน โอ้หลวงปู่มันสะอาดมันพิการแต่ร่างกายใจจะกลัวอะไรหรอ ท่านก็ยกมือให้อยู่นั่นล่ะ ท่านก็ยิ้มยกมือให้
ดู
ว่าอาจารย์ท่านเมตตาเห็นไหมท่านนั่งก็ไม่พูดไม่จาตอนเช้านั่งรอยังไม่ได้ฉันท่านก็นั่งเฉย
ครับ
หลวงปู่เทศไปไม่ลงสักทีเลยหันมาบอกอาจารย์รุน บอกคนเจ้าเนี่ย <laughs> บอกคนเจ้าเนี่ย ไอ้พ่อนซ้ายจะได้กินเขาปะเนาะ
ปกติหลวงฉันเช้ากันนะ
<laughs> บอกคนเจ้าเนี่ยจะได้ฉันเขาปะเนาะ <laughs> โอ้ย ผู้เฒ่าแก่กันแล้วบาดเจ็บเด้อ
<laughs>
ดูดี
ถ้าเพิ่นจะขึ้นคิดไหลตลอด
อย่างนี้แหละหลวงปู่ได้ขึ้นไปเลยได้เลยลืมนะ เพราะฉันแล้วแต่เช้าเนี่ย ก็ลืมบอกไป โยมเฮาน่ะไปเฝ้านาเพิ่นเอาเขาไปทั้งคนทั้งหลวงปู่หานางค่อยสิบ่ได้ฉันจักหน่อยเนาะหลวงปู่เอาเพิ่นจนอิ่มเบิดแล้วเนี่ย ตายโยมกูจังไหนนอนนี่เนาะ พระโยกวัดเนี่ยไปบอกโอ้ยโยมมีแต่คนอาหารไปหลวงปู่กินอยู่คุณ หลวงปู่หานางค่อยยิ้มยี่ฝีเพิ่นนะไปบอกหลวงปู่หน่อยมันนะ ทั้งปีละนางค่อยตั้งแต่7 โมงพุ่นเนาะ แม่มันตายตายโยมเฮาจะขนของไปให้หลวงปู่พุ่นเนาะ เอ้ยบ่เข้าใจเลยหั่นนี่ตายตายหั่นกันเนาะ ตายตายเนี่ย ลงไว้ละหั่นกันเนาะไปฝึกไม่ได้แน่เนี่ยบ่ได้ดอกสิลูกหาหูก็ได้ กับพระกินข้าวหนึ่ง ห้ามถ่ายรูปเด็ดขาดแท้เวลาพระเพิ่นฉันนี่อย่าไปถ่ายแท้ พระอ้าปากกินข้าวมันน่ารังเกียจแท้เด้ ตักอาหารอ้าปากกินข้าวนะโอ้บ่ผ่านไปถ่ายเนี่ย ห้ามเด็ดขาดเป็นกรรมเป็นเวรเฮาอีกเด้เนี่ย นี่น่ะบ่สมควร ถ้าอยากถ่ายรีบฉันหมดเลยจะขออนุญาตถ่ายเอาบัตรฉันอิ่มเรียบร้อยขออนุญาตถ่ายเอา นะห้ามเด็ดขาดนะเวลาพระฉันข้าวเนี่ย มันไม่สมควรดูตักข้าวจะ เอาอะไรมาใส่ปากแล้วมันน่ารังเกียจมันไม่น่าดู เนาะ ดูไม่น่าดูสักนิดเลยนะ ถ้าดูในรูปเถอะถึงจะรู้ ว่าน่ารังเกียจแค่ไหน แต่พระฉันยังไปถ่ายรูปแป๊บแป๊บไปอยู่ทำกันได้ยังไงโอ้ต้องสอนใหม่แล้ว เวลาให้ นี่ให้ท่านไปนั่งรวมกันนี่ถ่ายมันจึงจะดู งามหัวถ้าเขาให้ความเคารพครูบาอาจารย์แหละนี่
ครับ
ให้ความเคารพฉันเสร็จแล้วก็ให้ท่านไปนั่งแล้วก็ถ่ายเอาถ่ายเอา อันนี้แหละสวยงามแหละนะ แต่หลวงปู่หาเนี่ยมองมันที่หน้าหลวงพ่อเรามองเราก็ยิ้ม แล้วเรา ท่านก็ยิ้มให้ ยิ้มให้เรายกมือแล้วก็ยกมือหัวให้ นั่นท่านก็รู้เห็นกันกันเลยนั่นไม่ได้คุยกันนะ แค่ยิ้มให้ก็รู้กันแล้วเห็นไหมล่ะ ท่านก็ถึงแล้วเนาะท่านก็บอกโอ้ถึงแล้วนะใจนะท่านพูดนะ โอ้ถึงแล้วนะ เราก็น้อมเราครับหลวงปู่ในหัวใจเราเนี่ยอย่างนี้แหละนะ นั่นมันถึงกันนะ
ว่าเจอครั้งแรกเลย
ครั้งแรกแหละ นั่นแหละ นี่ก็เรามันรู้วาระกันรู้ความคิดกัน ถึงกันเนี่ยเข้าใจมันถึงกันอย่างนี้แหละ นั่งคุยกันคุย ไม่ต้องพูดจานะไม่ต้องออกเสียงหรอกออกเสียงให้ญาติโยมยินทำไมนะ ก็นั่งเงียบๆคุยกันในหัวใจนะ นั่นแหละ ใจมันถึงกันใจถึงใจ แต่ชาวบ้านพวกญาติโยมเราก็อยากได้ยินเสียงนะเนาะ คุยอะไรกันก็อยากได้ยินนั่นแหละ คุยอะไรกันเนี่ยคนนั่งคุยกันนั่น นั่งคุยกัน เพ่งใจอยู่นั่นแหละ ไปถึงนั่งเงียบๆเมื่อเช้านี่คุยตอนหลวงปู่เหลืองยังไปลงมา ท่านก็นั่งมอง แล้วก็นั่ง คุยกับท่านอยู่นั่นแหละท่านก็เปิดโอกาส ให้คุยกันนั่นแหละนะแล้วเปิดโอกาสคุยกัน ท่านจะคุยญาติโยมจะได้ยินเสียงด้วย เอาข้างในคุยกันเนาะ
ระหว่างหลวงปู่เห็นไม่ได้หันหน้ามาคุยกันเลยนะครับ
โอ้ จะไม่คุยไม่ได้มองหน้ากัน จะคุยมองหน้าทำไมนะ ก็ใจมันคุยกัน จะมองทำไมล่ะ ไม่ได้เอาร่างกายคุยเพราะจะมองหน้าเนาะ เอาใจมันคุยกันนะ หันหลังให้กันให้กันก็รู้เรื่องกันนะ เอาหน้าคุยกันหันหลังให้กันนี่แหละคุยกัน